ไปก็ไป
ก็มีเขาให้มาบ้างแล้วเนี่ยใส่รถไว้หนักมากเลย เดี๋ยวเอาในรถไปด้วย นี่นะคะที่สมัคร
ผมไม่เข้าเพราะว่า
ก็ตามให้ปูไปตามให้หน่อยโทรไปเบอร์ที่ให้ไว้ก็ไม่รับ เนี่ยเขาทิ้งขวด กับหนังสือเห็นแล้วเสียดายก็เลยขอมาให้เนี่ย
ขยายป่ะ
พี่มานะเขาก็อายุเยอะแล้วเขาก็จะขี่จักรยานคู่ใจของเขามาเก็บขวดอะไรขายไปเรื่อย เขาก็ตัวคนเดียวนะคะเช่าห้องอยู่แล้วก็มีอีกห้องนึงก็มีน้องชายเขากับน้าเขาน้าสาวเขาก็แก่แล้วอายุมากแล้ว
ที่เจอพอดีผมจะเข้าบ้านนะ
นั่งทำถ้วยขนมมันเป็นถ้วยกระดาษอ่ะ
ผมจะออกไปแล้วผมก็โตไม่เข้าบ้าน
พันใบได้150 บาทกว่าจะได้เนาะทำกันทั้งเดือน มีอะไรเราก็จะแบ่งปันแล้วก็จุนเจือกันนะคะ นี่วันนี้มาเก็บของเก่าด้วยกัน <laughs> เนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันเสาร์อาทิตย์ก็เข้ามาได้เลย
ครับ
จริงจริงๆถ้ารถขยะมาวันอังคารน่ะเย็นวันจันทร์น่ะ หรือเช้าวันอังคารมาเนี่ยก็เก็บได้นะคนเขาจะเอาออกมาวางกันเยอะเลย
ครับ แล้วเสาร์ที่มันเข้าประมาณ9 โมง
อืม
9 โมงก็เห็นว่า
ลองมาดู ถังนี้มีไหมเอ่ย <laughs> สวยนะดอกกุหลาบ มันบาน เอานึกว่าใครสตาร์ทรถ <laughs> เดินไหวไหม
ไหว ผม
<laughs> เดินรอบแล้วมันไกลเห็นป่ะ
รวมกลุ่มผมต้องเดินไปเดินกลับเลย
อืม
ไปเรื่อยๆ
เมื่อก่อนไม่ได้ขี่รถกันเนี่ยตรวจฝาท่อบ้าง ดูลูกน้ำยุงลาย เยี่ยมผู้ป่วยมากบางทีเดิน3 รอบเลยในเนี้ย เดินพอถึงเย็นมานะเพลียเลย แล้วเย็นกินข้าวที่ไหนล่ะ
ที่บ้านนะก็ได้ทำซื้อข้าวมา
ซื้ออะไรมากินนะ
แล้วก็ไปซื้อปลาของร้านปู
กินปลากระป๋อง
อ่า
โอ้ยไม่เบื่อกันหรือไง
ไม่ครับผมยังไม่ได้ออกไปข้างนอกนะ
หนูก็ซื้อของตุนไว้ที่บ้านก็เอาไปแจกเขาหมดแล้วบ้านโล่งแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไว้ซื้อมาเก็บเก็บเก็บไว้ใหม่ เวลาไปตามชุมชนเห็นคนที่เขาลำบากลำบากก็เอาไปแจกค่ะ
แต่ว่าผมจะซื้อปลาป๋องกินง่าย
อะไรของเขาเนี่ยกล้วย มาแขวนไว้ทำไม พี่นัน เดี๋ยวเรียกพี่นันกัน พี่นัน เอ้าประตูก็ไม่ล็อก สวัสดีพี่นันเอากล้วยมาแขวนไว้ทำไม ใครเอามาแขวนไว้ให้เนี่ย พี่มานะได้เก็บขวดมาแล้วเขาไปกองคัดตรงไหนคะ
ที่สนามเด็กเล่นเนี่ย
อ๋อตรงนู้นน่ะเหรอ
จ้ะ
ไปโยนโยนแล้วก็คัดเอามันจะได้ไปเก็บจริงก็ได้เยอะเหมือนกันนะกล่องเกิงเสียดายอ่ะ
จ้ะ
ก็เดี๋ยวถ้าเสาร์อาทิตย์อ่ะเข้าได้
โอ้โหไม่ใช่บาทสองบาท
เนี่ยมันนั่งขายให้เขาได้เดือนละกี่พันเนี่ย
มันก็ให้กินให้ใช้เลยนะ
นะ <laughs>
ก็ดี
จะไปใช้อะไร
ก็พึ่งมันได้
ซื้อกับข้าวกินก็ต้องมีบ้างเนาะ
มี เราก็นั่งกิน
บางทีคนเราก็ต้องอยากกินอะไรที่เราไม่ได้กินมานาน
ไม่เช้าขึ้นมาเราก็กินอยู่กับมันประจำเย็นเราก็ต้องกินของเรา
แต่ปูก็ดีก็เป็นที่พึ่งของคนในชุมชนนะ
ใช่
ปูเป็นคนใจดีใจกว้างอ่ะคนเราเป็นผู้นำเขามันก็ต้องอย่างนี้แหละแต่ปูเขาเหมือนเลี้ยงคนไง
มันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่มันเหยียบย่างเข้ามาอยู่เนี่ย ถ้ามันมีไม่ได้มี
คนเราไม่ได้สร้างบารมีหรอกนะอย่างหนูอ่ะก็ไม่ได้สร้างบารมีแต่ว่าเรามีแล้วเราชอบเอื้อเฟื้อ
บารมีมันเกิด ก็มีมันนี่แหละ ตั้งแต่มันเหยียบย่างเข้ามาเลย
เขาบอกว่ายิ่งให้ก็ต้องยิ่งได้แล้วก็ยิ่งมี บารมีมันเกิดเองไม่มีใครตั้งใจอะไรหรอกถึงเวลาที่เราทำอะไรไว้มันก็มาเอง ยามว่างก็มารดน้ำต้นไม้ที่ศาลพระภูมิหน้าหมู่บ้านนะคะ อากาศร้อนๆนี่ก็สงสารต้นไม้ ถ้ามีแก้วน้ำ ที่คนเขามาไหว้กันไว้ก็จะต้องเอาแก้วน้ำไปล้าง นะคะเพราะว่าบางทียุงมาวางไข่ ไว้ที่แก้วน้ำที่คนเขา ไหว้ศาลพระภูมิ ตอนนี้เวลายุงมันมาวางไข่แล้วเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนน้ำก็จะต้องเปลี่ยนทุกๆ7 วันเพื่อไม่ให้ไข่ยุง มันเจริญพันธุ์แล้วก็เป็นลูกน้ำ นะคะแต่ว่าการล้างแก้วเนี่ยจะต้องขัดล้างข้างๆด้วย เพราะเวลาน้ำแห้งไข่ยุงมันยังอยู่ติดอยู่ข้างภาชนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ล้างเวลามันมีน้ำขังเมื่อไหร่ไข่ยุงมันก็เจริญพันธุ์ เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนน้ำเนี่ยภาชนะขังน้ำเราก็ต้องล้างต้องขัดข้างๆด้วย นะ อย่างตรงนี้นะคะเนี่ยจานรองกระถางต้นไม้เนี่ยถ้ารดน้ำเยอะๆน้ำขังเนี่ย ยุงมาวางไข่เอาไว้มันก็เจริญพันธุ์ได้ ช่วงหน้าฝนน่ะคงต้องเอาเกลือหยอดกันตลอด ภารกิจของวันนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งวันนะคะ กลับบ้านมืดค่ำทุกวัน ถ้าท่านผู้ชม ชอบในการทำจิตอาสาเพื่อสังคม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ